วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ Palantir หรือว่า P L T R เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
คือผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเขาออกมาดีเลยนะคะ แต่เอ๊ะทำไมราคาหุ้นกลับร่วงซะงั้น
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะข้อมูลกันค่ะ ดูจากพวกรายงานเอกสารต่างๆ ที่มีว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ คือการจะวิเคราะห์บริษัทเทคอย่าง Palantir เนี่ยเอ่อมันก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับ มีทั้งมุมที่ดูดีมากๆ แล้วก็มีประเด็นที่เอ่อตลาดเขาก็จับตาอยู่เหมือนกัน
งั้นเรามาเริ่มดูตัวเลขเด่นๆ กันก่อนเลยนะคะ ผลประกอบการ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า เนี่ย รายได้รวมโตตั้ง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบกับปีก่อน
ครับ โตเยอะทีเดียว
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น ถ้าไปดูเฉพาะในอเมริกาค่ะ คือภาคธุรกิจหรือ U S Commercial โตถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โอ้โห เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ส่วนภาครัฐ U S Government ก็ไม่น้อยหน้าโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขพวกนี้มันดูแบบโหกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ